ต้องบอกว่าวัคซีนเนี่ยเป็นสิ่งที่หลาย ๆคนเนี่ยเขาก็รอคอยนะครับเพราะว่าจะเป็นการสร้างภูมิคุ้มกันหมู่ตอนนี้เนี่ยต้องบอกว่าในประเทศไทยของเราก็มีวัคซีนหลายยี่ห้อที่เป็นตัวเลือกให้กับประชาชนได้เยอะพอสมควรแล้วด้วยนะครับ
ค่ะ อืม ค่ะ ใช่ ค่ะ อืม
แล้วก็ประชาชนเนี่ยสามารถ
ค่ะ
walk in ไปฉีดได้ อีกหนึ่งวัคซีนทางเลือกครับที่หลาย
ใช่ อืม
ๆ คนรอคอยนั่นก็คือโมเดอร์นาตอนนี้เองครับกาชาดจังหวัดสุโขทัยเขาได้มีการลงพื้นที่เยี่ยมให้กำลังใจ การฉีดวัคซีนโมเดอร์นานะครับในกลุ่มผู้สูงอายุขณะที่จังหวัดนครสวรรค์สภากาชาดไทยจัดสรรวัคซีนป้องกันโควิด -19 โมเดอร์นาให้กับประชาชน 5 กลุ่มเป้าหมายด้วยกันครับ นางกนกพรพันเทวีนายกเหล่ากาชาดจังหวัดสุโขทัยพร้อมด้วยรองนายกองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยและภาคส่วนต่างๆลงพื้นที่เยี่ยมและให้กำลังใจการฉีดวัคซีนโมเดอร์นาโครงการร่วมสภากาชาดไทยกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายนะครับคือผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไปที่โรงพยาบาลศรีสังวรสุโขทัยอำเภอศรีสำโรงจังหวัดสุโขทัยซึ่งจังหวัดสุโขทัยเนี่ยได้รับการจัดสรรวัคซีนโมเดอร์นาจากโครงการร่วมสภากาชาดกับองค์การบริหารส่วนจังหวัดสุโขทัยงวดแรกจำนวน 280 โดสจะฉีดให้กับประชาชนผู้สูงอายุ 70 ปีขึ้นไปคนไข้ติดเตียงผู้พิการโดยได้กระจายไปยังโรงพยาบาลต่างๆทั้ง 9 อำเภอของจังหวัดสุโขทัยเรียบร้อยแล้วครับ
ค่ะในขณะที่จังหวัดนครสวรรค์นะคะทางสภากาชาดไทยเองก็จัดสรรวัคซีนป้องกันโควิด -19 ยี่ห้อโมเดอร์นานะคะให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมายนะคะในพื้นที่ด้วยโดยนายปรีชาเดชพันธ์รองผู้ว่าราชการจังหวัดนครสวรรค์พร้อมด้วยกับทางนางรัตนาเดชพันธ์รองนายกเหล่ากาชาดจังหวัดนครสวรรค์ก็ร่วมส่งมอบวัคซีนโมเดอร์นาจากสภากาชาดไทยจำนวน 800 โดสเพื่อนำไปฉีดให้กับประชาชนกลุ่มเป้าหมาย 5 กลุ่มด้วยกันนะคะในพื้นที่จังหวัดนครสวรรค์ได้แก่คนพิการผู้ป่วยติดเตียงสตรีมีครรภ์ผู้สูงอายุ 70 ปีบุคลากรทางการแพทย์และพยาบาลผู้ที่ทำงานประจำศูนย์พัฒนาเด็กเล็กครูผู้สอนหนังสือและบุคลากรที่ออกปฏิบัติงานไปสัมผัสกับประชาชนตามโครงการฉีดวัคซีนให้ประชาชนและบุคคลที่ไม่เคยได้รับวัคซีนมาก่อนนะคะซึ่งก็จะนำไปฉีดให้กับกลุ่มเป้าหมายต่อไปด้วย
ครับผมนี่ก็เป็น
นะคะนี่ก็เป็น บรรยากาศการฉีดการส่งมอบวัคซีนกันนะคะ
ครับ